สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกันอีกครั้งในพอดแคสต์เสียงกระซิบของวิญญาณ ที่จะพาคุณไปสำรวจโลกของความลี้ลับ เรื่องเล่าผีไทย และความจริงที่อาจอยู่ใกล้ตัวเรามากกว่าที่คิด วันนี้ครับ ผมมีเรื่องเล่าหนึ่งที่อยากให้ทุกคนตั้งใจฟัง เพราะมันทั้งหลอน ทั้งจิตวิทยา และมีตอนจบที่ขอใช้คำว่า หักหลังคนดูได้อย่างจังเลยครับ
ฟังคำว่าหักหลังคนดูแล้ว รู้เลยว่าเรื่องนี้ต้องไม่ธรรมดาแน่นอน ใช่ไหมคะพี่ แบบนี้ต้องเปิดไฟฟังเลยหรือเปล่าเนี่ย กลัวจะขนลุกระหว่างรายการ
ใช่ครับ เรื่องนี้มีชื่อว่า คืนที่ศพหาย ฟังชื่อแล้วก็รู้เลยว่าต้องมีอะไรแปลกๆ แน่ๆ ไม่งั้นศพจะหายได้ยังไงใช่ไหมครับ และไม่ได้หายแบบมีเหตุมีผลนะครับ หายแบบลึกลับ หายแบบที่คนดูต้องพยายามแกะว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่
แล้วมันเป็นเรื่องแนวไหนคะ ผีสิง ผีตามอาฆาต หรือแบบวิญญาณหลงทาง
ผมบอกเลยว่าครบครับ มีทั้งความหลอน ความระทึก ความบาป และที่สำคัญ มีความจริงบางอย่างที่ซ่อนอยู่ในจิตใจของตัวละคร ซึ่งเราจะค่อยๆ พาทุกคนไปเจาะกันครับ เอาแบบไม่ต้องกลัวว่าจะตามไม่ทัน เราจะเล่าให้ฟังแบบเข้าใจง่ายและอินสุดๆ ครับ
เยี่ยมเลยค่ะ งั้นขอเกริ่นย่อๆก่อนนะคะ เผื่อใครยังไม่รู้จักเรื่องนี้ดี คืนที่ศพหายเป็นเรื่องของชายหนุ่มคนหนึ่งชื่อว่าแทน ที่กลับมาอยู่บ้านเกิดในชนบท เพื่อดูแลแม่ที่ป่วย แต่สิ่งที่เขากลับมาพบไม่ใช่แค่บ้านไม้หลังเก่า แต่เป็นหลุมฝังศพหลังบ้านที่เขาเคยฝังร่างของหญิงสาวคนหนึ่งไว้เมื่อ ห้า ปีก่อน
แล้วที่น่าขนลุกกว่านั้นก็คือศพนั้นดันหายไปครับ อยู่ดีๆ ดินก็ยุบ หลุมเปิดและไม่มีร่าง ไม่มีผ้า ไม่มีแม้แต่กระดูก เรื่องราวมันเริ่มต้นจากตรงนั้น แล้วก็ไหลไปสู่ความหลอนระดับหนักมาก แทนเริ่มได้ยินเสียงจากใต้ผืนบ้าน เสียงคนขุดดินตอนดึกๆ รอยเท้าโคลนขึ้นมาจากหลังบ้าน แถมยังเห็นภาพหลอนของผู้หญิงคนนั้นด้วยครับ
แล้วผู้หญิงคนนั้นคือใครล่ะคะ
เธอชื่อว่าการดาครับ เป็นผู้หญิงที่แทนรู้จักเมื่อ ห้า ปีก่อน แล้วก็พาเธอมาอยู่ด้วย เพราะเธอหนีจากปัญหาครอบครัวมาหลบที่บ้านเขา แต่แล้วก็เกิดเหตุการณ์ที่ไม่มีใครรู้แน่ชัดว่าเกิดอะไรขึ้น บางคนบอกว่าแทนทำร้ายเธอ บางคนก็ว่ามันเป็นอุบัติเหตุ แต่สุดท้ายคือเธอตาย แล้วแทนฝังเธอไว้แบบเงียบๆ
ฟังดูคล้ายพล็อตคดีฆาตกรรมเลยนะคะ มันไม่ใช่แค่เรื่องผี มันคือเรื่องของความผิดและความกลัวที่ตามหลอกหลอน
ถูกต้องเลยครับ แล้วเรื่องมันยิ่งน่ากลัวตรงที่แทนเริ่มเห็นเธอ ไม่ใช่ในฝันนะครับ เห็นจริง ๆ ทั้งยืนอยู่ที่ข้างเตียง ทั้งมองมาจากหลังบ้าน เสียงเดินเปื้อนโคลน เสียงเคาะพื้นตอนดึกๆ แล้วที่เด็ดคือทุกคนรอบตัวเขาไม่เห็นเลยสักคน
แปลว่าเราต้องเริ่มตั้งคำถามแล้วสิคะว่า แทนกำลังถูกหลอก หรือเขากำลังเสียสติ
ใช่เลยครับ และนี่คือจุดที่เรื่องนี้มันเหนือกว่าคำว่าเรื่องผีทั่วไป มันคือพาเราเข้าไปอยู่ในหัวของคนคนหนึ่งที่ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาควบคุมตัวเองได้แค่ไหน
มีตัวละครอื่น ๆ ที่เข้ามาเกี่ยวข้องอีกไหมคะให้ที่ช่วยเป็นคนกลางให้เรารู้ว่าแทนมีอะไรซ่อนอยู่
มีครับ คนสำคัญคือหมิว เพื่อนสมัยเด็กของแทนที่ตอนนี้เป็นครูในหมู่บ้าน หมิวพยายามเข้ามาช่วยเหลือ พยายามพูดคุย พาไปหาหมอจิตแพทย์ แต่แทนก็ปฏิเสธ แล้วก็ยิ่งแปลกขึ้นเรื่อยๆ
คนหมิวคือคนที่เหมือนกับตัวแทนของเราผู้ชมเลยนะคะ เหมือนเราได้สังเกตแทนผ่านสายตาของเธอ
ใช่ครับ แล้วเธอก็เริ่มเห็นบางอย่างด้วยนะ อย่างรอยนิ้วมือเปื้อนดินที่อยู่บนกระจก ทั้งที่เธอเช็ดออกไปแล้ว พอหันกลับมาก็กลับมาใหม่ นี่คือจุดที่เราจะเริ่มแยกไม่ออกเลยว่าอะไรจริงอะไรไม่จริงแล้ว
แล้วมีใครอีกคะที่ช่วยสร้างบรรยากาศหลอนๆในเรื่องนี้
ลุงตาหยัดครับ ชายแก่ขี้เมาที่ใครๆก็คิดว่าเพ้อ แต่จริงๆแล้วนี่แหละครับ ที่พูดเรื่องน่ากลัวที่สุดในเรื่อง เขาเตือนแทนว่า ฝังอะไรไว้คิดว่าดินจะกลบได้หรอ ฟังแล้วแบบขนลุกจนถึงรากผมเลย
เรื่องแบบนี้ลุงตะหยัดไม่เพ้อแล้วนะคะ ฉันว่าแกอาจจะรู้อะไรมากกว่าที่เราคิด
แล้วเรื่องมันยิ่งเข้มข้นขึ้นไปอีกครับ เพราะแทนเริ่มฝันซ้ำๆว่าศพมันยังไม่ตาย ว่าการดาร้องไห้อยู่ในหลุม ขอให้เขาช่วย แล้ววันหนึ่งหลุมมันก็เปิดจริงๆ ศพก็หายจริงๆ แล้วที่น่ากลัวกว่านั้นคือ เขาพบว่ามันไม่ได้มีแค่ศพเดียว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรนะคะ ไม่ได้ฝังแค่การดาหรอคะ แล้วคนอื่นคือใคร
ใช่ครับ เรื่องมันเริ่มเปิดเผยว่าอาจจะมีมากกว่าหนึ่งศพ มีคนอื่นที่แทนเคยทำให้ตาย โดยเขาอ้างว่าไม่ได้ตั้งใจ แต่ก็ไม่เคยสารภาพแล้วฝังไว้เงียบๆแบบเดียวกันหมด
โอ้โห เรื่องนี้มันเลยจากคำว่าเรื่องผีไปไกลแล้ว มันคือเรื่องของบาป ความกลัว และการเผชิญหน้ากับสิ่งที่ตัวเองเคยทำ
แล้วที่ช็อกที่สุดก็คือตอนจบครับ ทุกอย่างคลี่คลายตอนที่หมิวหายตัวไป และตำรวจเข้าไปในบ้าน แต่กลับไม่พบใครเลย พบแค่สมุดบันทึกเล่มเดียว ที่เขียนด้วยลายมือของแทน แล้วในหน้าสุดท้ายเขาเขียนว่า แต่ศพมันหายไปจริงๆ แล้วเสียงที่ฉันได้ยินทุกคืนล่ะ มันมาจากไหน
หูยขนลุกจริงค่ะพี่ สรุปแล้วแทนยังอยู่ไหม หรือว่าทุกอย่างมันเกิดขึ้นในหัวเขาเองหมด
แล้วแต่คนดูเลยครับ บางคนอาจจะมองว่ามันคือผลของโรคจิต บางคนอาจเชื่อว่าเขาโดนวิญญาณตามจริง หรือบางคนอาจจะมองว่าสิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือ เสียงในหัวตัวเอง
สรุปแล้วเรื่องนี้มันลึกมากค่ะ ทั้งหลอน ทั้งดราม่า ทั้งจิตวิทยา แล้วก็ทำให้เราต้องย้อนกลับไปคิดในใจว่า ถ้าเราเป็นแทนเราจะทำยังไง
ใช่ครับ แล้วเรื่องทั้งหมดนี้เราได้จัดทำเป็นตอนเต็มให้ทุกคนฟังแล้วแบบละเอียด ฟังแล้วอินจนเหมือนหลุดเข้าไปในบ้านหลังนั้นเลยครับ
ใครที่อยากฟังเรื่องเล่าแบบเต็มๆ ทุกเสียงทุกหลอน ต้องคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะคะ รับประกันว่าหลอนจนเปิดไฟนอน
อย่าลืมนะครับ ถ้าคุณชอบเรื่องแนวนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งให้กับช่องของเราด้วย จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องเล่าผีไทยที่เราตั้งใจเล่ากันแบบสุดหัวใจ
ช่องเสียงกระซิบของวิญญาณ ที่จะพาคุณไปฟังเสียงของความจริงที่ซ่อนอยู่ในความเงียบ ขอบคุณที่รับฟังนะคะ และพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ